insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News น่าจดจำจริงๆ มาตรฐานภูมิใจไทย พูดอะไรก็ได้ พูดเอามัน เอาสนุก เอาสะใจ โดยไม่ถือเป็นคำสัญญา ส่งสัญญาณขาลงจริงๆ สำหรับสถานะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่รับผลกระทบจากการอภิปรายทั่วไป แม้จะไม่มีผลทางกฎหมายใดๆ เพราะไม่ได้ลงมติแต่ก็ถูกเปิดแผลสาดน้ำเกลือจนอกกลัดหนอง โดยเฉพาะเรื่องค้ามนุษย์โรฮิงญาและเหมืองทองอัครา ที่การชี้แจงก็ตอบได้ไม่ชัดถ้อยชัดคำ ตอบไม่ตรงคำถาม จนต้องออกอาการหงุดหงิดอย่างมีนัยสำคัญ หนำซ้ำยังเจอพิษพรรคร่วมรัฐบาลกันเองขย่มซ้ำ ล่าสุดจากครูแก้ว สุภชัยโพสุ พรรคภูมิใจไทยเมื่อประกาศเป็นตัวแทนพรรคภูมิใจไทยให้สัญญาประชาชนว่าหากรัฐบาลไม่เห็นชอบกับกฎหมายปลูกกัญชาก็พร้อมถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล อุณหภูมิระอุขึ้นมาทันที เพราะนายสุภชัยเองไม่ใช่คนหลักลอย แต่เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจะพูดจาเหลวไหลมั่วซั่วคงไม่มี เมื่อเรื่องถึงหูพลเอกประยุทธ์ก็ออกอาการถึงขั้นชักสีหน้าก่อนถามกลับว่าที่พูดนะขู่ใครบรรดาพรรคภูมิใจไทยก็กลายเป็นขี้ผึ้งในบันดล เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรีบออกมาบอกว่าตนและเลขาธิการพรรคได้โทรศัพท์บอกแล้ว ชี้แจงว่าเป็นการพูดในฐานะผู้แทน แล้วอยู่ในพื้นที่ตัวเอง บางครั้งก็มีองค์ลง อย่าไปคิดมาก ใครจะกล้าขู่นายก เวลาเดินผ่านยังก้มแล้วก้มอีก พร้อมกำชับว่าอย่าไปฟังมาก เรื่องนี้ให้ฟังหัวหน้าพรรคคนเดียวล่าสุด นายสุภชัยที่แทนจะเดือดร้อน เพราะถูกมองว่าพูดจาเลื่อนลอย กลับยืนยันว่าที่พูดจะถอนตัวนั้นเป็นการพูดทีเล่นทีจริง กลายเป็นคำถามว่าปกติการปราศัยกับประชาชนสามารถพูดอะไรก็ได้ พูดเอามัน เอาสนุก เอาสะใจ โดยไม่ถือเป็นคำสัญญาใดๆเลย ใช่หรือไม่ แล้วประชาชนจะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนพูดเล่น อันไหนพูดจริงหรือจริงๆแล้วเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งพรรค เหมือนที่นายอนุทินเคยบอกไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก สุดท้ายก็ขานชื่อให้เต็มคำ เหมือนกับที่เคยบอกไม่ดูดงูเห่า แต่แล้วก็มากันเต็มพรรค ยังไม่นับท่าทีต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เคยหาเสียงว่าจะแก้ แต่พอโหวตกลับยึกยักจนตกไปหลายฉบับ เป็นมาตรฐานภูมิใจไทยที่น่าจดจำจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ